สบายดีจ้าพี่น้อง
ใหญ่ขึ้นเลยช่วง
สูงได้ทอง ทั้งใหญ่ทั้งสูง ได้หลายบ่นี่เบิ่งแน่ไปหาเองแน่
ที่หน้าใกล้ค่อย
เออนี่ก็กายเอายืนแทกกันกับเรานี่กายแล้วเดี๋ยวนี้ก็ค่อยว่าเอาผัดมันหมดไวทีอันสูงเลยเนาะลองทอดเติมทอง <laughs> ใจแทกกับสะอ้นแล้วเบอร์สบายดีพี่น้องทุกคน เออยังคือว่ามันกาย <laughs> หักคือสูงเนาะมันจ่อยเนาะมันอยากคือสูงเนาะอ้นเนาะ
เออมันจ่อยเนาะ
เอาได้ซอยแน่
ฟันแห้งกับฟันแห้ง
ๆอยู่คนเดียวบ่น่ะ เอาพ่อเมฆเด้
เป็นพอ
ไปพุ่นบ่เพื่อนแม่พวก
บอกมันได้บ่มีมีด
อันนี้ได้มีดเอาเพื่อจะไปเอามีดใหม่มาอ่ะ
ไปแล้วไปซอดอะไรซอดปลาซิว
สีต้มกินกับแจ่วกะปิคอยไปแกงอยู่เพื่อนแม่คอยเรียบร้อยแล้วคอยเริ่มบ่อยากแซ่บแซ่บมีกระปูอีก มีอีปูอีปีโอ้ยเนาะท้องเนาะมันจิโลนำใบกันเด้อพี่น้องใบหน่อไม้เว้าพื้นกันไปนะน้องนัดก็ไปพอดว่าสิพอดนี่แหละน้องนัดมันเลยจังเลยเพิ่นไปแอบพอดนี่เขาซื้อสวิงมาอุ่นคอยสิไปเอาปลาของอยู่ในหันยืมได้เด้อคันสิเอาปลาขอดปลาขอด
เอาแล้วนะจ๊ะ
ไปตกเอาปลาขอกพี่น้องมันก็มาหลายหลายปลาซิวปลาหยังเดี๋ยวเขาเห็ดเห็ดแล้วคำๆจะน้อยก่อนเย็นๆก่อนเนาะอ่อนเนาะ
ตัดเจหลายอ่อน
เอาอ่อนๆในห้องเลยจังแซ่บซื้อสวิงมาใหม่พี่น้องเลยหาอยู่ในห้วยอีกแคมห้วยอีกโอ้ยแม่นแหละเนาะหาของกินของอยากมาแล้วก็สิมกมกเห็ดเป็นมกเป็นมกคือเขามกกันเด้ได้เฮือนละมกเฮือนละมก
โอ้ยฉันจะพูด
มันให้ข่อยซ้อมไปเอามีดมาส่งก็ได้อันมากล้วยมาซุกเดี๋ยวบ่ทองมาถึงจะอ้นกินไม่เท่าเนาะป้าเทาะอันนั้นอ้น
อีหยัง
นี่กระเป๋าเดี๋ยวเบิ่งแน่งามบ่งามได้เนาะ
สักเอา
ซักเอาซักเมื่อให้แม่อีท้องว่ะเราสิใครเป็นอยู่บ่แม่อีท้องเนาะเอาผ่านที่นิ้วเด้อนะพาอยู่พาอยู่บ่ท้องแม่
พาย
มันฮ้อนแดดเนาะมันอยากเหี่ยวๆเนาะ
จักเลยมีดผ้าก็บ่มีแล้วโอ้เสียหมดยัง
หาตั้งแต่มื้อเช้าแล้วก็เอาใส่ชามตอนนี้
มีดก็บ่มีผ้าก็บ่มี
เว้าไวอีหลี
โอ้ยมันเคยเนาะ เว้าซ่าๆแหน่เวลาเว้าเขาเคยเป็นสาวเลยคอยเว้าคอยคอยเว้าคอยจา
แฮงใหญ่แฮงเว้าไว
ฮะ
มันแฮงใหญ่มันแฮงเว้าไว
เออให้จัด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 เนาะ แกงก่อนหลายอยู่อะไรมาใส่กัน เป็นหม้อเนาะอุ่นเนาะ สิเฮ็ดแจ่วกะปิคุย คนกระปูนี่ ไปซื้อของกินของอยาก ยัดไปยอมพุ่นโทรศัพท์เจ้า อยู่คนเดียว แม่ไปกับพ่อ แม่น้อยให้ไปกับพ่อ มีแต่บ้องใหญ่ๆ
หน่อไม้ไล่ตัวมันขึ้นยาวบักกะหลายแม่
บ่มีคนหาเนาะ
แถวหม้องเราเอาอะ
ลุงพงคือบ่หามาขายเนาะอ้นเนาะ
เราสิทำ
ไผได้หาสิอันงาน20 30พันน่ะเนาะ ถ้าเราเอามาขายหั่นนะว่าเขาซื้อเราแล้วคือแบบนี้เนาะ
อืม โขกนะมาโขกมาก้าน
ท่านมานั่งบอกอยู่แล้วเนาะ
แล้วอยู่
มันอ่อนแน่ก่อนมันน่ะ ข้างหม้อลงเอาเด้อดังไฟข้างหม้อลงให้มันแห้มคืนมันบ่แซ่บ
เป็นถุงถุงละ10,000 10,000พร้อมยานาง
ยานางพร้อมผักขะแยงพร้อมโอ้ ดีกว่าไปคุมเผาถ่านมายืมเงินข่อย20,000บางไดนี่ ให้ยืมซะเถียงเอา
อืม เอาน้ำค้อยเขาบ่ให้
เถียง เออพ่อ มาเถียงเอานำข่อย ให้ยืมบ่ได้บ่เงิน20,000เพิ่นว่า
ไปเอาถ่านมาค่อยบอก
เพิ่นว่าเออมื้อแลง
สิใส่น้ำมันรถ
เออแม่น เฮ็ดบ่ทอง
ใส่เพียง
เห็นอันนั้นแล้วทอง
ใส่น้ำมันรถก็ให้นะ
เมื่อแล้ว
โอ้ยมันนี่
พ่อเอานะ
ค่ะนี่
ของขายของป่าบ่ได้อึดบ่ได้อยากค่ะเราดุนะ โอ้ยของขายอยู่ป่าบ่ได้อึดเนาะทอง ก็ไปหากว่าหน่อไม้หน่อ
โอ้ยเหี่ยวเบิดแล้วเนาะ
มัน
เหี่ยว
เออ
พาแม่แต่มื้อเช้า
เอาไว้มื้อเช้านี่ก็เลยข้าวแล้ว แม่เฒ่าเราอยาก เมื่อแกงให้เราก่อนว่าป้าทองกินไป เมื่อแกงให้ห่านแกงก็กินข้าวอยู่พุ่น กินข้าวกับปุเป้นำ
เปิดบ่ฮ้านนะ
เออตอนนี้ยังแล้ว เพิ่นสิเริ่มนี่แหละเพิ่นก็ ขายรถได้นี่แหละเอารถนั้นลงทุน แล้วก็ผู้บ่าวเพิ่นซอยแต่พันเดียวนึงว่า มันสิบ่พอเงินพันเหรียญพอกว่านั้น เนาะ
มาชวน ข่อยไปบุญลอยกระทง
เออบุญลอยกระทงบ่อยู่พุ่นนะ
ทั้งบ้านมันเลย
มื้อนี้หรือมื้ออื่น มื้อนี้บ่เห็นนกเว้าอยู่ว่าบุญลอยกระทงอยู่สนามไช
อืม
โอ้โหก็ยังคิดบุญอยู่บ่นี่บ่ ตั้งแต่เฮาเฒ่าน่ะบ่ได้คิดเห็นบุญเห็นอิหยังน่ะ ยังแต่คิดอยากหาอยู่หากินไปนี่แหละ
คงซื้อบ้านเขาหลอกแล้ว
ข้านเนาะอ้นฮ้อนแดดปานนี้เว้ย ยามมื้อแลงไคอยู่
มือแรงเขาแล้วลอยกระทง <laughs> เจ้าอะไร
วันเพ็ญอันน่ะเพ็ญเดือน12นั่นนี่เนาะไวเนาะเดือน12ลาว เดือนหน้าเดือนสังเดี๋ยวก็ยามฝนเข้ามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไวว่าเดี๋ยววันเวลานี่ค่ะ ผ่านไป1 ปีชีวิตเราดีขึ้นยังไงบ้างไม่บอก
คือเก่า
ยังเหมือนเดิมชีวิตกูเด้อแม่ มีไหม ที่บอกคือเก่าคืออายุ มันบ่ได้คือเก่าได้แหละเพิ่มขึ้นได้
อายุหนาหนาตาหัว
หน้าตาเนาะอด
น้ำหนักเพิ่มตลอด
น้ำหนักอีกโอ้โห ตกใจเว้าแหละ
โอ้ยเบิ่งมีดไปเท่าน้อยพี่น้องเอ้ย
แต่บ่มีผู้ชายเด้อเฮือนเด้อ บ่มีผู้ชายครับพี่น้องทุกคน
เราคือบ่กดบ่
โอ้โหเว้าหลายก็บ่แพ้เราข่อยเถียงบ่แพ้ผัวได้ข่อยน่ะ ค้านเถียงเถียงคนขี้โสแล้วค้านว่าซี่ซะ บ่เว้าซะดีกว่า
บ่แพ้ผัวจ้ะ
เถียงบ่แพ้ คันเว้าแล้วเราก็ ซื่อๆอยู่เราบ่มักคนมาสั่งเราได้ เราอยากเฮ็ดเราคิดเฮ็ดหยังเราเฮ็ดเองนะอ้นว่าซี่ซะ อ่านคันเฮาสั่งนี่บ่มีทางเราสิเฮ็ด พู้นแหละโดนๆไปพู้นแหละแล้วจังว่าโง่มาเฮ็ดให้ นิสัยเราอันนั้น
บัดเราใช้ได้แต่จะบ่เราบ่ยาก
บ่ได้เราใช้ข้อยเราก็บ่ได้เคยใช้ข้อยได้เราอยากหยังเราก็เฮ็ดเองได้จ้ะ
บ่แม่นหมายถึงเราใช้มีดนี่เราบ่ใช้ยากบ่เอา
มันก็บ่จักนำเราแหละอันนี้ก็เราก็สิอึดอัดอึดอัดคือกันแหละ ซอยมีดซอยหยังหยังเขาก็ปาดได้นี่แหละ
มันจะต่อได้กระโบน
โอ้ได้หลายอีหลีพี่น้องเอ้ยพุ่น เฮ้ เนาะ ทำสิกิน
จะต่อได้กระโบ
มีดก็เสียหมดมีดก็ เฮ็ดคลิปให้นางนัดกับนางทองเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี่ก็ เฮ็ดให้เด็กๆ นางนัดคือเพิ่นสิป้อน อาจารย์ให้ฟ้อนเลย ให้แอบฟ้อนอ้นเลย น้องนัทน่ะ
อีลุงก็ได้ยินว่าฟ้อนคือกัน
เสียเงินบ่ บ่ฟ้อนกับนางลุงเสียเงินบ่
โอ้โหนะ
ทาหน้า ทาแต่งเอาเองบ่ วันใด ในสุด
มันบ่อยากฟ้อนปานใดนะ
ให้มันฟ้อนแล้วนะ เป็นหยังบ่ เฮาก็ได้แยงลูกเฮาบ่ โอ๊ย
มันฟ้อนบ่เป็นดอก
ก็ให้มันลอง ให้มันมีประสบการณ์มาเนาะ มันฟ้อนโลด อย่าไปเตะนำเด้อ ลูกก็ยังว่าแม่เฮาบ่อยากฟ้อน ฟ้อนให้แม่เบิ่งโลด ฟ้อน แสดงความสามารถโลดลูกบอก บ่อยากให้ฟ้อนนะ บ่อยากแยงลูกแต่คนใด
มันฟ้อนเป็นยัน
เออ ก็ลองเบิ่ง เขายังบ่ทันเห็นมันฟ้อน มันฟ้อนแล้วบ่ซะ
มันฟ้อนโรงเรียนมันพุ้น
เด้ มึงถ่ายอยู่ มึงโทรมา
ถ่าย
เอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมันเลยสิ
เอ้า ไผสิไปถือไปโรงเรียน เด็กน้อย
ถือไปมือฟ้อนซื่อๆ แล้ว มันครูถ่ายให้แม่ไปเบิ่งนะ
ครูก็บ่เห็นถ่ายลง
เออ ลงอันน่ะเนาะ ลงเฟซลงหยัง บ่ถ่ายบ่ โรงเรียนอันนี้มันเริ่มอยากรู้แล้วนะ
โรงเรียนอันนี้บ่ค่อยอัปเดตเด็กน้อย
อย่ามัน ลงกับชีวิตอยู่เด้เนาะ
ใช่
เป็นสุดท้ายอยู่เด้ แทนที่ก็อันก็อัปเดตให้พ่อแม่เขาเบิ่งเนาะ อัปเดตได้อยู่ประเทศไทยนะ
โรงเรียนอีหยังวะ โรงเรียนอันไหน
อยู่คุ้มสองฮะ
น้องอันอีลุงนะ พ่อภาษา เห็นอยู่ เห็นเขาเอาลง
นางลินนี่อยู่ใน
อีนับดาว ดาวน้องสาวมัน
ชื่อ
ลูกพ่อมันเด้
ของน้องสาวเนาะ
น้องเหรอ
นางอ้นเฮ็ดซอยคราวเดียว
ลูกทรงนี่ว่า เห็นเขาเอาลง มาอยู่โรงเรียนนี่เนาะวะ
หัวยิกๆ ยองๆ คือกันแหละเนาะ แม่นมันเนื้อคู่กันแล้วก็แล้วไปเด้อเนาะ คนเนาะ คนเฮาเนาะ ถ้าสิแม่นเนื้อคู่ คือมันบ่แม่นคนเฮา ถ้ามันสิแม่นก็เลวกันทำได้ มันก็บ่ได้ปะกัน เบิ่งเวลาให้เด็กๆ ก็ได้พี่น้องเด้อ พอให้เด็กๆ มีรายได้รายจ่ายพี่น้องเอ้ย นางทองก็สิ้นเดือนมาก็พออยากเมือยามแม่ยามพ่อได้เนาะ เมือยามแม่แน่เดือนละเทื่อหั้นนะ ซื้อของกินของอยากมาให้ เอาลาไปก่อนเด้อคลิปนี้เด้อพี่น้องสุผู้สุคน พ้อกันคลิปใหม่จ้า